เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2569 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ สทช หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม ที่ 4 จัดชุดตรวจค้นและทำลายทุ่นระเบิดพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ชุดตรวจค้นและทำลายหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม ที่ 4 สนับสนุนกองพันทหารราบที่ 263 ในการปรับลดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับตั้งฐานปฏิบัติการแห่งใหม่ ได้พื้นที่ปลอดภัยจำนวน 320 ตารางเมตร ตรวจพบไทย 69 จำนวน 1 ทุ่น การปฏิบัติงานพื้นที่บ้านไทยนิยม ช่องเว ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ขนาดพื้นที่ 22,634 ตารางเมตร ดำเนินการปฏิบัติการตรวจค้นทุ่นระเบิดได้พื้นที่ปลอดภัยทั้งสิ้นจำนวน 1,080 ตารางเมตร คิดเป็น 4.78% ตรวจพบวัตถุระเบิดจำนวน 4 รายการ ไทย 69 จำนวน 2 ทุ่น MBV 78A2 จำนวน 1 ทุ่น และระเบิดขว้างไทย 67 จำนวน 1 ลูก โดยประสานกำลังพล จากกองพันทหารราบที่ 263 ฐานปฏิบัติการช่องเว ในการระวังป้องกันขณะปฏิบัติงาน สรุปผลการปฏิบัติงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดบ้านไทยนิยม ช่องเว ตำบลใบอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ถึงปัจจุบันได้พื้นที่ปลอดภัยจำนวนทั้งสิ้น 19,375 ตารางเมตร คิดเป็น 85.60% คงเหลือพื้นที่ที่ได้รับการยืนยันว่ามีทุ่นระเบิดจำนวน 3,259 ตารางเมตร คิดเป็น 14.40% สรุปตรวจพบวัตถุระเบิดรวมทั้งสิ้น 124 รายการแยกเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลจำนวน 17 ทุ่น ไทย 69 จำนวน 15 ทุ่น และ PMC 2B จำนวน 1 ทุ่น MBV 78A2 จำนวน 1 ทุ่น และสรรพาวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิด UXO จำนวน 107 รายการ กระสุน PG2 จำนวน 1 นัด และลูกระเบิดขว้างไทย 67 จำนวน 106 ลูก ภารกิจดังกล่าวสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกองบัญชาการกองทัพไทย และศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ในการขจัดภัยคุกคามจากทุ่นระเบิดเพื่อคืนความปลอดภัย และความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชาต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทีไดอารี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ